สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นโดนัทก็ต้องขอ Happy Valentine Day 2021 นะคะ วันนี้นะคะโดนัทวนิชยาชูเพชรสมบูรณ์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จะมาทำ Q&A ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนบ้านลำอีซูค่ะ เนื่องในเทศกาลวันวาเลนไทน์มาดูกันซิว่าเพื่อนๆน้องๆทุกคนเนี่ยเขาจะรู้สึกกับวันนี้ยังไง งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ ไป พี่อยากจะถามว่าน้องมีแฟนหรือยังคะ
ยังค่ะ
แล้วความรักในมุมมองของน้องนี่คืออะไรคะ
คือคนที่คนสองคนรักกันค่ะ อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ถึงแม้จะมีปัญหาหรือว่าทะเลาะกันก็เคลียร์กันให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็คอยส่งเสริมพัฒนาต่อไปกันให้เรื่อยๆค่ะ ถึงจะเรียกว่าความรักค่ะ
ความรักในมุมมองของน้องๆนี่คืออะไรคะ
การใช้ชีวิตกับความรักให้คุ้มค่าครับ
คือคนสองคนรักกันค่ะ มีความสุขต่อกัน มีการให้อะไรสิ่งดีๆต่อกัน
วันวาเลนไทน์ความหมายของน้องคืออะไรคะ
คือวันที่ทุกคนมีความรักต่อกันค่ะ แล้วก็คู่ที่มีความรักต่อกันที่ไม่เคยบอกรักกัน เพราะถึงวันวาเลนไทน์ก็มาบอกรักกันค่ะ เพราะมันคือวันที่พิเศษ
ของขวัญที่น้องอยากให้กับคนพิเศษในวันวาเลนไทน์คืออะไรคะ
อยากให้ดอกกุหลาบครับ เพราะผมรู้สึกว่ามันโรแมนติกมากครับ
แล้วน้องอยากได้ของขวัญอะไรจากคนพิเศษในวันวาเลนไทน์คะ
อยากได้ช็อกโกแลตค่ะ เพราะความรักต้องได้ว่ามันช็อกโกแลตและมันอร่อยด้วยค่ะ
อยากได้ดอกกุหลาบครับ เพราะว่าดอกกุหลาบอ่ะมันก็เหมือนตัวแทนของเขาอะครับที่ให้รักเรามา
แจนคิดว่าในวันวาเลนไทน์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเรื่องเพศสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่าคะ
แจนคิดว่ามันอยู่ที่ความคิดของคนแต่ละคนด้วยนะคะ ซึ่งตัวแจนเองเนี่ยคิดว่ามันไม่จำเป็นค่ะ โดยที่เราเนี่ยกำลังอยู่ในวัยเรียนใช่ไหมคะ เราอาจจะส่งข้อความหากันแทนก็ได้ การให้ของขวัญแทนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การมีเพศสัมพันธ์หรือการมีเซ็กเนี่ยมันก็เป็นแค่ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิตคู่แค่นั้นเองค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องคิดว่าในวันวาเลนไทน์เนี่ยจำเป็นต้องมีเรื่องเพศสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องไหมคะ
ผมว่าไม่ควรนะครับ เพราะว่าเราควรยุ่งเกี่ยวกับเรื่องเรียนไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ครับ เช่น เราควรให้ดอกไม้กัน หรือให้ขนมอะไรก็ได้ครับจะดีสุดครับ ความรักมีหลายรูปแบบนะครับ เช่น การให้ดอกไม้กัน การกินช็อกโกแลต การพาไปเที่ยว พาไปเดทหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
ถามตรงๆนะคะ ถ้าแฟนเนี่ยขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยเนี่ยจะมีวิธีการปฏิเสธยังไงคะ
ก็สำหรับเรานะคะ การปฏิเสธนั้นนะคะ ต้องเริ่มจากการหักห้ามใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ถ้าต้องการมีเพศสัมพันธ์จริง ๆ ก็ควรมีวิธีป้องกันที่ถูกต้องนะคะ
ขอบคุณค่ะ แจนรู้จักวิธีการป้องกันการมีเพศสัมพันธ์แบบไหนบ้างคะ
จริงๆ มันก็มีหลายวิธีนะคะ ทั้งการใช้ถุงยางอนามัย ซึ่งถุงยางอนามัยเนี่ยมันสามารถพกได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลย เพื่อเป็นการป้องกันและการ save ตัวเองค่ะ และก็การใช้ยาคุมกำเนิด ห่วงคุมกำเนิด และการฝังเข็มยาคุมกำเนิดค่ะ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ได้รับความนิยมจากต่างประเทศมากๆเลย และเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้ แจนคิดว่าการใช้ sex toy เนี่ยมันก็เป็นทางออกที่ดีอีกอย่างหนึ่ง แต่ก็ต้องดูตามช่วงวัยด้วย ถ้า sex toy ของประเทศไทยเนี่ยถูกกฎหมาย แจนคิดว่าการก่ออาชญากรรม การถูกข่มขืนของผู้หญิง มันก็อาจจะลดลงก็ได้ค่ะ แจนอยากให้ทุกคนมองว่าการมีเซ็กเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติ มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดแปลกอะไร แล้วก็รวมถึงการใช้ sex toy ด้วยค่ะ แต่ก็ต้องดูตามความเหมาะสมของวัยตัวเองด้วย
ขอบคุณค่ะ อ้ำอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆน้องๆทุกคนในวันวาเลนไทน์นี้คะ
เราสามารถมีความรักได้ค่ะ แต่เราต้องแสดงออกให้เหมาะสมและก็อยู่ในขอบเขต ยิ่งในยุคนี้เป็นยุคของโควิด-19 เราก็ต้องรักษาระยะห่างหลีกเลี่ยงการสัมผัสกัน ไม่ใช้สิ่งของร่วมกัน ดังนั้นเราเปลี่ยนจากการที่เรานัดพบมาเจอกัน เปลี่ยนมาเป็นการวิดีโอคอลหากันแทนก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ จากที่เรานั้นได้ทำ Q&A นะคะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นแค่ส่วนหนึ่งในวันวาเลนไทน์ปี 2021 ค่ะ เอาเป็นว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามและมีหลายรูปแบบ ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่แบบคนรักเสมอไปค่ะ อาจจะมีต่อเพื่อน ต่อพ่อแม่ ต่อครอบครัว ต่อคนที่เรารักและรักเรา แต่ต้องอยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมนะคะ ซึ่งมันจะช่วยให้โลกใบนี้เนี่ยน่าอยู่ขึ้นมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ โดนัทต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ